ฟักแฟงที่ขึ้นเองนะคะทุกคนจากการหมักปุ๋ย วันนี้มาเก็บฟักแฟงกันค่ะ นู่นแน่ขึ้นไปยันยอดแค จะไปเก็บยังไงนะข้างบนนู่นน่ะ ทำค้างให้เขาค่ะทุกคน ก็ทำค้างสูงไว้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเก็บผักกันนะคะ นี่ได้เป็นฟักแฟงที่ไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นฟักแฟงที่ขึ้นจากการหมักปุ๋ยพืชสดเนาะติดลูกแล้วค่ะทุกคน เอาให้แม่ทำกับข้าวนะคะ ลูกกำลังกินเลยนะคะนี่ แต่ลูกก็ไม่ค่อยสวยนะ ลูกอ่อนดีอยู่แต่ว่าทรงแปลกๆได้ฟักแฟงมา3ลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูบวบกันจ้า ข้างบวบน้อยๆ
มีอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เผื่อจะมีอีกลูกนะ อันนี้เป็นครั้งที่ว่าจะทิ้งเครือนะคะ ทุกคนพอดีเขาติดลูก มีลูกลองรุ่นอยู่ 2-3 ลูกนะคะ ก็เลยเก็บไปกินก่อนแล้วค่อยทิ้งทีหลัง
ได้ผักแค่นี้ค่ะ <laughs> 3ฟักแฟงแล้วก็1บวบนะคะ ไปค่ะ ให้แม่ทำกับข้าวกิน <laughs> เก็บผักวันนี้นะคะ ให้แม่กินค่ะ ทำกับข้าวเย็นนี้
ส่วนผักน้อยๆก็พอได้เก็บกินอยู่นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีไว้พบกันใหม่จ้า BannSaendeeGarden ค่ะ